กราบนมัสการครับ
อ่าเจริญสุขเจริญพร
ครับผมเป็นไงเนาะงวดที่ผ่านมาหาคือ
สุยสุยสุย
มิดอิง หาคือมิดอิงติ่งเห็นอาจารย์งวดมาหันนะ
มิดไปแล้ว มันเป็นตัวน้ำกระเทียดอีก <laughs> มันได้ขึ้นมา
<laughs>
มันเป็นตัวน้ำกระเทียดมันบ่ทันขึ้นมา
ต้นน้ำมันกระแทกบ่ขึ้นมาแล้วบ่
แมน
โอ้ต้นแล้วบ่ขึ้นมาเนาะหานี่ก็ได้
โอ้ แมน
มิดอิงติ่งนั่นเนาะอาจารย์
มิดเลยมิดเลยสายวิ่งตีเหลียวตนขึ้น
มิด ครับ
อืม
ธรรมดาละอาจารย์คัน
อืม
ถือ
อืม
ถือทุกงวดหลายอาจารย์สิอยู่บ่ได้
แม่นคือว่านั่นล่ะ
สิอยู่ยาก
เดี๋ยวสิพาแมวย้ายไปอยู่วัดใดอีกแล้ว <laughs> ไปอยู่
เดี๋ยวสิได้ย้ายวัดอีก
วัดป่าใดอีกเนาะแม่นบ่หมอแม่มอืม
ครับ นี่น้องมอมแมมบ่เนี่ย
อืม
ว่าอย่างอยู่คอเพิ่นนั่น
น้องมอมแมม
ฮะ เพิ่นออกลูกแล้วบ่น่ะเพิ่นคลอดลูกแล้วบ่
ออกลูกแล้วออกเมื่อคืนนี้ได้หาโต
ออกลูกแล้ว
เอา
น้องหมอแม่ม
มันยังอยู่คอน่ะ
โตดีแล้วโตดีโต
<laughs>
เดี๋ยว
ดี
ตัวดีเอา
ก็ตาดันไปแล้ว
เออ
เอาตัวดีมาส่งเดี๋ยว
บ่ได้เพิ่นสิไปหาลูกเพิ่น
ไปหาลูกออกลูกหาโตตัวเมื่อคืนนี่
โอ้
บอกว่าเอาน้องไว้ให้เด้อว่าบอกมัน
อืม
อืม
ไปขึ้นไปสันเศร้ามื้อเช้านี่กลับลงมาออกน้องให้ยังว่าวางไว้ให้ปกติมันสิกินเด้เนาะแมวนี่สิบ่ให้เจ้าของง่ายๆเด้
ครับ
ปกติสิบ่เหลือดอก
อืมมันเอาไว้ยังว่าคันสิให้ โชคให้ลาภให้ หลวงพ่อ คือเว้าง่ายๆบอกเลขโยมให้ถึงถือเด้องวดนี้วะ
เออ
<laughs> งวดที่มา
เพิ่นออกลูกจากตัวแล้วครับ
ออกห้าตัว
ออกห้าตัว
อืมงวดนี้มีห้าคือเก่าน่ะ <laughs>
เอา ได้ลูกแมวเพิ่นเอาไว้ให้ลูกนึงบ่
เออเอาไว้ให้ลูกหนึ่ง ก็สิบ่หาหนึ่งบ่
แน่
<laughs> หาลูก
<laughs> เอา
ลูกหนึ่งมันออกลูกหมดแล้วเด้ออกสู่ตัวแล้วออกครบห้าตัวแล้วบัดนี้
อืม
มันบ่ออกน้องเทื่อหลังบัดนี้
ครับ
เออ น้องบักอย่างใหญ่เด้
ครับ เอางวดบางหันก็เห็นว่าอาจารย์
อย่างใหญ่เด้ อืม
ถือฮอดสามตัวตรงพุ่น
ก็ถือ
แปดหกเจ็ดอะ
ถือแล้วบ่
ไม่ได้ออกคลิป
บ่ออกคลิป <laughs> ถือลอตเตอรี่
นั่นบัดตัวถือแล้วบ่ออก บัดตัวออกแล้วบ่ถือ
ก็ผิดผิดตัวหน้า ผิดตัวหน้าเนาะเกียบถือรางวัลที่หนึ่งตัวเกียบสิได้สร้างโบสถ์แล้ว
ถือถือแต่บ่ได้เงิน
อ๋อ
ถือบ่ได้เงิน
เอามาทางพี่เป็น
ก็
ได้
ได้
หกเจ็ดแปดหกเจ็ดไปได้มาจากไหนล่ะครับ
แปดหกเจ็ดตรงๆเลยเหรอซื้อลอตเตอรี่สี่ใบแปดหกเจ็ดน่ะ
ได้ได้ อ๋อ
สี่ใบถืออยู่ ถือบ่ได้เงิน
ถึงบ่ได้เงิน
แต่ว่าก็ดีอยู่ดอกญาติโยมเพิ่นมาเอามือ
มื้อสุดท้าย
นั่นล่ะเออสุดท้ายก็ให้เพิ่นไปถืออยู่ให้หกเจ็ดตัวเดียวเลยเดี๋ยว มือสุดท้าย
อืม ครับ
ให้หกเจ็ดไปเลย เพิ่นก็ ได้ยินว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิมาต่อเพิ่งให้อยู่ตัวเพิ่นถือเลขหกเจ็ดสิมาต่อเติมกุฏิให้ว่าซั่น
อ๋อ ครับ
อนุโมทนาบุญนำญาติโยมดอกผู้เพิ่นดวงดี ให้ไปเลขทางเดียวเนาะหกเจ็ดมันก็ถึงแล้ว
อืม
<laughs> บ่ได้กลับยากเลยซื้อล่างบนอืม
ครับ งวดสิมานี่ก็คำนวณเรียบร้อยแล้ว
คำนวณแล้วพุ่นล่ะอาญาอยู่พุ่น
โอ้คำนวณแล้ว
แต่ว่าหั่นมีหาคือเก่าเด้บัดนี้
ฮะ
หาคือเก่าวะ
หาคือเก่า
คือเก่า
เอ้าหา
หาคือเก่ามันสิ
หาบ่เข็ดบ่หลาบตัวนี่
บ่มันได้หาเด้จักสิเฮ็ดจั่งใดหาบ่ถิ่มนี่
หาบ่ทิ่มทิ่มบ่ได้
นั่นอีกามาห้องว่าหั่น
เมื่ออีกามา
ฮะ
ห้าห้าว่า
ฮ้องห้าห้าดอก
บินจากไปว่านะ
อีกาบอกอีกาห้องฮ่า
แม่นอีหลี
เออ
ฮ่าติ
เออห้าห้านี่ล่ะเห็นบ่อีกาก็ยังมา
เอา
เพราะแต่ว่าหาแล้วห้าห้าว่าซั่นว่า
ทักแล้ว เออแมวก็ออกลูกอีกห้าตัวบัดนี้
เอา
เอา
อ้าว
บ่มาก็ลองเบิ่งเนาะมื้อนี้
อืมบ่มามึงลองเบิ่งหางวดนี่อืมลองเบิ่งกันแล้ว
อย่าให้ตัวน้ำกระแทกคือเก่าเด้อ
อย่าให้ตัวน้ำกระแทกอย่า
ตัวแล้วบ่ขึ้นมาเนาะ
ตัวเราบ่ขึ้นเลย
ตนก็ได้ก็สิงมหา
เออ
<laughs> งมหางมเอาได้ก็บ่ขึ้นมาไปหาว่างั้นโอ้ยมันโอ้ยอาจารย์ใดก็ให้แต่หาเงินเนาะพ่อใหญ่ไหวเป็นไดล่ะเราได้แก้ผ้าบ่ล่ะว่าว่าบ่ได้ไปเบิ่ง <laughs>
บ่ทันไปถามเราอยู่นี่บ่ทันได้เข้าไปหาเราอยู่
ไปถามข่าวอยู่
อืมๆ
เราก็มั่นใจเนาะ
โอ้ยมั่นใจเนาะ
เพราะว่าเราคำนวณออกมาเออ
ผู้ใดก็หาผู้ใดก็หานั่นแหละว่า
เออมันตำกันหมดเนาะ
สูตร
คันออกมานี่หาน้ำก้นกันอีกซี่แหล้วเนาะ
อืม เออหา
สูตรคำนวณ
สูตรคำนวณเนาะ
ครับ
แม่นงวดนี้ก็ว่าได้หาคือเก่านั่นแหล้วอืม
งวดนี้อาจารย์ก็สิให้หาบ่ครับเนี่ย
ให้หาคือเก่างวดนี้ให้
ให้หาคือเก่า
เอ้าพี่น้องเอ้ยหาคือเก่าแล้วว่า
วิ่งหาคือเก่า เออหาคือเก่าคิดว่า
โอ้มานอนเข้ากล้องเลยว่ะ
เออมีหาเข้ากล้องเลยเด้อเห็นบ่ล่ะ
เห็นอยากเข้ากล้องเอา
โอ้เอา
นี่น้องแตงไทยบ่เนี่ย
อันนี้แตงไทยนี่
อันนี้แตงไทยอันนั้น
อืม
มอมแมมออกเมื่อคืนนี่หาตัว
อันนี้บ่ทันได้ออก
อันนี้กำลังสิออกนี่
ใกล้แล้วใกล้มือแล้ว
อืมใกล้มือสิออกบ่เกินมืออื่นมือฮื้อนี่ดอก
เพิ่นอยากเข้ากล้อง
ออกอีแตงไทย
ใส่ละหาอยู่ใส่ละหา
เจ๊
หาอยู่ใส่ละหา
เดี๋ยวอยู่
หาคือเก่า
หาคือเก่า
เขียนแล้ว
หาคือเก่าหาคือเก่า
เอา เด้อหาคือเก่า
นี่
ห้าคือเก่า
อาจารย์กว้างหนึ่งกันยาหกเจ็ดวิ่งห้า
อีกาก็ห่วงบวกหาหาเนาะว่างั้นแมว
อีกาห้องเออ
ครับ
ก็หาโตมันเป็นหยังสิบ่มางวดนี้
คำนวณก็ได้หา
คำนวณก็ได้หาอืม
ให้ได้วิ่งก่อนบ่ครับงวดนี้
ให้ ก็เอาแต่เอาวิ่งไปก่อนจังว่าเอาคลิปหลังจะจับคู่ให้ดอก
ให้ให้วิ่งมาก่อนบ่
ครับ
ให้พิจารณาดีๆก่อนอืมมันสิหาหยัง
สิหาหยังเนาะ
แต่ว่าก็มักหาศูนย์คือเก่านั่นล่ะ
แต่
มากาศูนย์คือเก่าเอาเป็นในในมาแล้ว
<laughs> หาศูนย์คือเก่า
แต่
<laughs> อืมมักหาศูนย์คือเก่างวดนี้
ครับ
มันจะ
แต่อาจารย์ที่พิจารณาคักๆก่อนว่าสิ
มันสิลอยออกนะแม่นบ่มันดังหลายเนาะ
อืม
อืม
สิไปเปลี่ยนตัวอื่นก็บ่
บ่สับขาหลอกบ่อาจารย์
สิไปเปลี่ยนตัวอื่น
เฮ้ยอาจารย์
นั่นล่ะ
ก็บ่ได้
เออ
สับขาหลอกบ่ครับ
สับขาหลอกเฮาแหล้ว
สับสับขาหลอก
อืมจับขาหลอก
แม่น นี่นะงวด
<laughs> ให้หาแล้ว
งวดนี้บ่
ใกล้ๆมื้อจะมาให้ตัวใหม่บ่สับขาหลอกกันเปียง
เออสับขาหลอกเนาะ
เออ
คือหกเจ็ดว่างั้นเนาะ <laughs> ให้หกเจ็ดโค้งสุดท้าย
จากแล้วจากสิเป็นตัวใดแล้วเนาะ
<laughs> อืมของบ่มีหางวดว่างั้นเข้าสองแปดตรงๆเลยนี่อืม สองแปดบ่บ่จับงวดนี้เด้อ
อาจารย์บ่ได้จับให้
งวดนี้ ที่ว่ามีศูนย์ก็สิแปดศูนย์ห้าศูนย์ตัวนี้อือที่จับสูตรนี้ล่ะให้
อืม
ครับ เดี๋ยวสูตรนี้นะเตี้ย
คัน
เออให้เอาฟังคร่าวๆไปก่อน
ข่าวๆไปก่อน
คันจับให้หลายตัวที่ว่าหลายตัวเนาะ
อืม แม่นที่จับให้สองหางเท่านั้นล่ะ แปดศูนย์กับห้าศูนย์นั่นล่ะ
มื้อนั้นเอาไปเบิดสุดตัวเลยเนาะทั้งบนทั้งล่างเอาให้ครบไปเลย
แม่น แม่น
เอาครบเลย
เอาครบเลยทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับ แต่มื้อนี้เอา
ทั้ง
วิ่งไปก่อน
ทั้งสามตัวทั้งสองตัวเนาะเอาให้เบิดเลยเหมือน
ครับ
อืมมาอีก
มื้อใดครับอาจารย์กะว่ามื้อใดมื้อนี้วันที่ยี่สิบ
มื้อนี้วันที่ยี่สิบ
ยี่สิบเอาเศร้าเศร้าห้า ยี่สิบห้าเนาะ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้ามื้อมื้อจั่งใด
อีกสี่หามื้อเนาะ
สี่ห้ามื้อตัว
ครับ
ท่านอยู่ดอกเพิ่นก็สิได้เบิ่งคลิปอยู่ ก็ส่วนมา
คันคันเอาไว้เอาไว้หลายก็ลืมอีกเนาะ
แม่น
พี่น้องก็สิลืมอีก
ลืม
อืม
ถ้าเอา
บ่บ่บ่ข้อสำคัญมันว่ามันปล่อยเรียกอาจารย์ปล่อยไปแล้วมีแต่อันก็อัน มันซื้อยากโยมว่าอือมันต่ำกันหลาย
อืม ครับ
เพิ่นก็บอกว่าปล่อยช้าๆเด้ออาจารย์อย่าลงเร็วหลายว่าซั่น
ถ้าปล่อยถ้าปล่อยซาหลายก็ว่าลอกอีก
อืม แม่น แต่ว่าเอา ที่แน่ๆก็วันที่ยี่สิบห้าเออยี่สิบห้าแล้วมาเอา
เอายิบยิบหาเนาะพอดี
อืมยี่สิบห้ามาเอาแล้วก็ค่อยมาเอา คันมันก็มาเอาคืออันหกเจ็ดสุดท้ายนั่นโค้งสุดท้าย
ของสุดท้ายอะนะ
อ่า
ตัวเดียวเลย
ข้าง
เออ
งวดเอ่อ
อืม
มือมือมันออกตอนเช้าเลย
เออยามมื้อเช้าก็มาเอาก็ให้หกเจ็ดไป ถูกจ้อยนั่นตั่วอืมเพราะว่าอาตมาซื้อลอตเตอรี่ไว้กูสิให้ตัวใดดีน้อบัดนี้เนาะว่า ก็ เอามันเลขพศนี่แหล้วว่าหกเจ็ดนี่ก็ให้ไปหกเจ็ด อืม
ถือจ้อยผู้บนมา
ถูกจ้อยแม่นผู้เพิ่นมามันผู้เพิ่นโชคนะ
ครับ
บ่พอได้ก็ได้
โอ้ยอันยังนั่งอะนะ
อันนี้ก็ไทเกอร์มามาเข้ากล้อง
น้องไทเกอร์
โอ้ไทเกอร์
เร็ว
โอ้ไทเกอร์
นี่ไทเกอร์
น้องไทเกอร์
เนาะ
คนน่ะ
น้องไทเกอร์
ตัวนี้คืองาม
บริษัทแมวเด้นี่
แตกแตกยาบยาบเดีย
<laughs>
แตก
อาจารย์
ยาบๆออกอีกห้า
ผู้ใดเอามาให้แต่
อืม
วัดเลี้ยงเนาะ
ให้ตะวัดเลี้ยง
แมวก็ได้
คือเลี้ยงหลายแท้
วัดก็ต้องเอาไป
นั่นมาอีกแล้ว
อืมให้หาตัวเลย
เอาหาไปก่อนเด้อพี่น้อง
แต่ว่าโยมแม่ทั้งสายวิ่ง
เอาเอาหาไปก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยว
เอาหาไว้ก่อน
จังใดก็
อืม
ค่อย เอาเต็มเต็มอีกเทื่อนึงเนาะ
ค่อยมาเออให้พิจารณาดีๆก่อน
สามตัวสองตัว วันที่ยี่สิบห้า
อืม อืม
อาจารย์นัดวันที่ยี่สิบห้าเนาะครับ
เดี๋ยววันที่ยี่สิบห้ามาเอา
ครับอ่ะอันนี้ห้าตัวเดียววิ่งบนล่าง
อืม
อืมมีตัวอื่นก็ลองไปจับคู่เบิ่งก่อน
อืม
เดี๋ยวจังไดอาจารย์จับคู่คำนวณให้มัน
อืม เออเอาให้มันแน่นอนจังมาเอา
แน่นอนก่อนเนาะค่อยมาเอาอีกเทื่อนึง
เออจังมาเอาบ่ยากดอก
ครับผมอ่ะนะครับผมกรารนมัสการคร
อืม
กรา
ั
อ่
บนมัสการ
บ
าเจริญสุขเจริญพร
ครับ ครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม